แตเรโลยีซาวหมูเมเนบีหลาซาวเลยอู้ตะล้อเลยเตเรโลทมิโลว่าสามะแมงทมิซาไรนี่ตะลุ่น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 ี่ปู่เด้เลยนี่ละซาวนี่ลุ้มกาวเตเรโลตินะอะนะเมซาวทมิซาบ่แมงงบ่เนาะแต่จำมุตี้เต้าบ่ย่าก๋าโลเตเรยีเนาะทีนี้กะรอโหมาอเปียนมาเลยหมูเก หมูเหงื <speaking in aría> ่อเลยอะไรซาจีนโตไว้แล้วแท้ฤดีตีแล้วซ้อมซาจีนน <Elliott> ่ะจับพี่จับพี่มันสิมาอน้อมมาตะเทิงทมิสาจับพี่ไม่ใช่เหรอแจ๊ะอเปอมิแจ๊ะเปมิไว้ละทมิสาร้องว่ามันแมงติล่ะกี่โลห50ขุ่นมั้ยกันเนาะเลยน้องหว่าอยู่โทรเจ้าหรอซ้องละอย่างไปเนี่ยติล่ะ เอายานไปเนี่ยอ๋อแต่ลูซอยซอยข้นใจวุ้นไม่หวาแต่ลูแต่ล, sorry, sorry. ตล,ตลูอ่ะฟ้าจินะเจ๊ผิ่นจ๊ผิ่นจ๊ผิ่นชิว กองที้กองที้ไม่ใจกองที่ไม่ไหวแล้วเก้าเนี่ยทิ็นอยู่เลยอะ อ็ไม่ย่แลตลอดจานี้เแต่รีดด้วยเร็มาวิ่งเสาทีนี้มาเว้นนะนักสียเปี่ยวนี่ตปา อันนี้ซ่าซ่ามันแบ่งแล้วเนี่สาสาานยนล้วเนี่ยแม่กล่อง ย่าแบเนี่ยไอ้ไม่ยาวแต่ดูดูตีหลังไอ้ลำยาวซ a r ลำกองมาซ้ำมาแมนแต๋เตอมอนเออพย์ดีลีล่างหมเพย์ดี่ซ้ายไหมมันนี่เราเตดูทั้งเพย์ดีซ้าอย่างนน้นทั้งตะลงเวลาร ตะลงคนอนาเซาียคณะเนวยีซีรามแต่รู้ตะลงคนอาเซตนะ่ะส่องส่องเทนะ่ะส่องส่องจีดัดแต่ไหนรู้เถตัวนี้อลงเตมาโฉมเทหลังอลงจี๋ๆแว่อลงเตี้อ,อัออนนี่งเ,นนเลยแตรู้อซีหลงตมาฉยคณะเนวแควตรูพยยีแม่สาจะเาเตรอะสองซา,าีเนาะ ส้อมตาส้อมแห่ทานะตะไทม,ามา่าไม่ไปด้วยเหยตะไทม่าด้วยตะไทมา่าทองซาม,มาจอกรู้ส้อมไม่จุยจริงด้วย <c oughs> ดูว่าธรรมชาติมันมเป็นบ้างโยมมาตุนยาหาตวยไล่ทองซาตุกหาแล้วบ่มาจุย အပီးတွေအပီးတွေနည်းနည်းစားရတယ်အဲ့ဒီမျိုးသမီးပါဆိုတော့စားပေးမှမဲင့ငလေးမကောင်တော့နိပဇက်ပြ

西奈瓦西，我怎么搞？ ဟမ်တဲ့မို့2လေပိုင်သွားတော့လည်းလေဘင်းကြီးကတလောက်ဖိနေပြီမြို့စိတ်ထိသွားလား e me 好，就这样吧，拜拜。